สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งนะคะ พิกัดตรงนี้นะคะ อยู่ที่หนองจอกค่ะ ถ้าเข้ามาตรงนี้นะคะ เราตั้งพิกัด จากจุดที่อู้ยืนอยู่นะคะ จะห่างจากโรง พยาบาลนะคะ เวชการุณนะคะ หนองจอกแค่ แปด กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดทั้งหมด ห้า ไร่ค่ะ คือเป็นที่ดินของ ผู้ใหญ่วัยเกษียณนะคะ สะสมไว้ตั้งแต่ตอนทำงานเนาะ ตอนนี้ก็อยากจะใช้ชีวิตท่องเที่ยวบ้างเลยนะคะ เลยตัดใจนะคะ หลังจากที่แบ่งไว้ให้ลูกหลานแล้วนะคะ ก็มีที่ดินตรงนี้เลยค่ะ พิกัดทำเลติดถนนมากเลยนะคะ หน้าแปลงค่ะ ติดถนน ลาดยางเลยนะคะ ไฟฟ้าหน้าแปลงเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินสี่เหลี่ยมสวยๆ มีลำรางหน้าแปลงนะคะ พิกัดตรงนี้สวยมากนะคะ ประกาศขายค่ะ ห้าไร่ยกแปลงเพียง สามจุดสาม ล้านบาทต่อไร่นะคะ เหมาทั้งหมด ห้า ไร่ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าสวยแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือทางรถที่วิ่งมาจาก เส้นหนองจอกนะคะ วิ่งมาประมาณ สามกิโลเมตรนะคะ จะเจอตรงนี้ค่ะ พิกัดที่ให้ไว้จะอยู่ติดกับ ฟาร์มไก่ชนธนชัยฟาร์มเลยนะคะ นี่ค่ะที่ดินของเรานะคะ จะเห็นว่ามีลำรางสวยงามอยู่หน้าแปลงแบบนี้นะคะ แล้วถนนที่วิ่งเข้ามาทั้งหมดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ของหนองจอกนะคะ ได้มีการปลูกต้นไม้นะคะหางนกยูงแล้วก็ รอบๆก็จะมีต้นบานบุรีข้างทางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นพุทธรักษาแบบนี้นะคะ ในลำรางตรงนี้ก็ลงบัวด้วยนะคะ นี่บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ เหมาะในการที่จะมาสร้างเป็นบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ห้าไร่ค่ะ เราก็จะมีต้นหางนกยูงต้นใหญ่แบบนี้อยู่หน้าแปลงเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเจ้าของนะคะที่ดินทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือจากที่อู้ซูมให้ดูตรงนี้เลยนะคะ จากติดกับฟาร์มไก่ชนธนฟาร์มนี่นะคะ ปุ๊บเนี่ยค่ะ จน สุดไปถึงทุ่งนาสีเขียวแนว ต้นนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าของที่ดินเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่า ท่านประกาศขายตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แปลงนี้ค่ะ ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างค่ะ สี่สิบหก เมตรเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีท่อวางให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถนนเข้าแปลงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือวางท่อแล้วก็มีถนนเข้าแปลงแบบนี้เลยนะคะ จากที่อุ้ยยืนอยู่เมื่อกี้นะคะ ก็คือ จาก พื้นที่ดินของ ฟาร์มไก่ชนนะคะ มาก็จะถึงตรงนี้เลยกว้างมากค่ะทุกคน สี่สิบหก เมตรนะคะ ค่ะ แถมยังใจดีนะคะ ถมดินให้อีก เกือบสองไร่นะคะ สูงขึ้นมาเท่ากับระดับถนนเลยนะคะ แล้วก็ มีการปลูกต้นมะม่วงให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆ ตอนแรกก็อยากจะมาเป็นชาวสวนนะคะ ก็มีการ ถมดินให้สูงมากเลยนะคะ ใครที่ สะสมที่ดินจะรู้เลยว่าการถมที่ดินโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพนะคะ หนองจอกตรงนี้ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยนะคะ นี่คือที่ดินที่ถมให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ถมตรงนี้เกือบสองไร่นะคะ ลงต้นมะม่วงต้นกล้วยให้แล้วนะคะ ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขอบก็ติดกับฟาร์มไก่ชนเลยนะคะ มีกำแพงให้มิดชิดนะคะ บรรยากาศร่มเย็นสบายสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ เหมาะกับการที่จะ สร้าง เป็นบ้าน นะคะ หรือทำสวน หรือจะทำเป็นโรงงานนะคะเฟอร์นิเจอร์ โรงงานขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งสร้างแมนชั่นบ้านพักอาศัยได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังนิยมกันก็คือสามารถที่จะแบ่งเป็นล็อกนะคะ แปลงละไร่ก็ได้นะคะ เป็นโมเดลโคกหนองนา หรือแบ่งล็อกขาย นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มขายกันตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวา ร้อย ตารางวา สองร้อย ตารางวานะคะ ได้เลยค่ะสำหรับนายทุนท่านไหนที่อยากจะ ได้ที่ดินกรุงเทพแบ่งขายตรงนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ติดต่อแม่อู้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ห้าไร่นะคะ ไร่ละ สามจุดสาม ล้านก็คือ สิบหกจุดห้า ล้านนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้ายังไงซื้อมีส่วนลดแน่นอนค่ะ ติดต่อแม่อู้ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ หรือ ติดต่อ add ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันเลยค่ะ เบอร์โทร add ไลน์มาได้เลยเด้อ เบอร์โทร add ไลน์มาได้เลยค่ะ